ถ้าคุณเสพข่าวจนเครียดจนไม่มีกระจิตกระใจทำงานคุณจะแก้ปัญหายังไงครับ ข้อที่หนึ่งครับคือ เลิกติดตามข่าวสักระยะหนึ่งครับคือให้คุณติดตามเฉพาะที่จำเป็น เอ่อโอเคจำนวนผู้ติดเชื้อมากขึ้นแต่คุณไม่จำเป็นต้องติดตามทุกวันก็รู้โอเคมันก็มากขึ้นนะแต่สิ่งที่คุณต้องทำคือแค่ระมัดระวังตัวสิ่งที่คุณต้องรู้นะฮะคุณไม่ได้เป็น คนที่อยู่หน้าที่หน้างานแต่คุณต้องรู้ว่าคุณจะระมัดระวังตัวเองยังไง นะฮะอะไรที่ทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรที่เคยทำได้ต้องปรับวิธีการนะครับเนี่ยคือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้คือรู้เพื่อระวังไม่ใช่รู้เพื่อแพนิคอย่างแรกคือการ จำกัดการเสพถ้าเกิดมันเสพแล้วมันเครียดมากครับอย่างที่สองคือเปลี่ยนโฟกัสแทนที่คุณจะไปโฟกัสที่ตัวปัญหา ให้คุณโฟกัสที่วิธีทางแก้ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณไปดูข่าวมาโห ขนส่งไอ้นู่นก็ติดโรคนะครับขนส่งนี่ก็ติดโรคต่อไปถ้าเกิดไม่มีขนส่งมามาวิ่งขนส่งล่ะนะครับไม่มีคนมา delivery ล่ะคุณจะทำยังไง มันจะเกิดในจังหวัดของคุณจะแก้ปัญหายังไง นี่คือ การโฟกัสที่ตัวปัญหาถ้าเกิดโฟกัสที่ตัวทางออกคือแล้วคุณจะแก้ปัญหายังไงมานั่งคิดเอ๊ะจะแก้ปัญหายังไงนะครับเอ๊ะคุณมีทีมนะฮะซึ่งอาจจะเป็นลูกทีมของคุณก็อาจจะส่งของไปให้นะครับประจำบ้านเขานะฮะสักคนละร้อยชิ้นแล้วก็ถ้าเกิดมีใครที่อยู่ในบริเวณไหนที่จะสามารถ delivery ให้กับลูกค้าได้ก็ออกไป delivery นี่คือวิธีการคิดในการแก้ปัญหาไม่ได้โฟกัสแต่ปัญหาแต่โฟกัสที่วิธีการแก้ คุณจะต้องปรับเปลี่ยน business model ยังไงให้รอดคุณจะดึงลูกค้าเข้ามาหาคุณได้ยังไงร้านอาหารที่ต้องเป็นโมเดลของตัวออฟไลน์ แต่ต้องมาเป็นโมเดลออนไลน์จะปรับเปลี่ยนการตลาดอย่างไรอันนี้ก็คือวิธีการที่คุณจะสามารถปรับได้นะครับแล้วก็ข้อที่สามอันนี้มีความจำเป็นนั่นก็คือการนั่งสมาธินะครับ คือ ในสภาวะที่ทุกอย่างมันเครียดนะฮะการนั่งสมาธิมันก็เป็นการ cool down จิตใจในระดับหนึ่งนะครับการ cool down จิตใจในระดับหนึ่งที่ทำให้คุณเห็นหลายๆอย่างให้คุณเห็นไอเดียใหม่ๆไอเดียการทำธุรกิจใหม่ๆได้ดียิ่งขึ้นผมไม่ได้บอกว่าการทำสิ่งนี้จะทำให้ปัญหามันหมดไปนะหมายความว่าปัญหาที่เกิดขึ้นภายนอกหมดไปแต่การทำสิ่งนี้มันทำให้ คุณได้มีจิตใจอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้คิด อะไรใหม่ๆได้มีไอเดียอะไรใหม่ๆในการปรับตัวเพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายนอกเนี่ยนะครับสภาวะเนี้มันจะมันจะยาวนานไปอีกครึ่งปีปีหนึ่งหรือบางคนบอกว่าหลายปีด้วยซ้ำไป ดังนั้นเราจะต้องมานั่งคิดว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนมุมมองจากการไปโฟกัสที่ปัญหามาโฟกัสที่วิธีทางแก้ไขครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนโฟกัสไม่อยากโฟกัสข่าวมากจนเกินไปจนกระทั่ง panic นะจนกระทั่งทุกข์และเครียดนะครับคุณก็มาโฟกัสที่การหาความรู้ก็ได้ผมมีที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit เนี่ยมีคลิปวิดีโอกว่า หนึ่งพัน คลิปวิดีโอนะฮะที่ส่งมาให้คุณคุณสามารถเข้าไป ดูได้นะฮะย้อนหลังได้กว่า หนึ่งพัน บทเรียนเรื่องของการปิดการขายนะครับเรื่องของการทำการตลาดเรื่องของ mindset ต่างๆนะสามารถเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งเราก็จะมีคลิป อัปเดตใหม่ๆทุกวันนะฮะสามร้อยหกสิบห้าวันในหนึ่งปีก็จะมีคลิปอัปเดตใหม่ส่งมาให้คุณนะครับที่หน้าเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันหรือถ้าคุณกลัวว่าจะพลาดคุณสามารถติดตามได้ที่ Line at sign Bank Supakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ